สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น สายโกดด่าน ต้นถั่วนะครับ ด่านแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ว่า จะโกดยังไงนะครับ ต้องตกตรงไหน หรือว่าบักตรงไหนให้ไวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนให้ทุกคนได้รู้เลยครับ นี่ครับ ชุดชุดที่ผมใช้เป็นชุดไม่ใช่อารินนะครับ เป็นชุดผสมนะครับ เอาให้ตกสามรอบพอนะครับ ไม่ต้องเกตนานนะสำหรับด่านนี้ นี่ครับ มาดูนะครับว่า จะทำยังไงนะครับ ออกไงวะค้าง มาครับ มาดูนะครับว่าจะเล่นยังไงครับ ให้ไวกว่าเพื่อนหรือ คนอื่นนะครับ ดูครับ ตอนแรกก็ลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็โดดนี่ครับ มันก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตกเหวตรงแรกตรงนี้ไปเลย นี่ครับ ดูดีๆครับ แล้วก็โดดบักมาตรงนี้นะครับ ทำให้เราไวกว่าตกปกติมาก หนอนตัวแรกก็ผ่านไปได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ ตรงหินตรงนี้ก็โกด หนึ่งวินะครับ มันก็จะกดหนึ่งวิให้เรา แล้วตรงนี้เราก็โดดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ นี่ ก็ตกเหมือนเดิมหนึ่ง แล้วเราก็บัฟเหมือนเดิมหนึ่ง นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดที่โกดนานนะ เอาแค่ตกสามรอบก็พอ นี่ ทำเหมือนเดิมเลยฮะ สามรอบ นี่โกด แล้วก็โดดบัคตรงนี้ นี่ นี่ แดด กระโดดข้าม โอ้โห ต้องระวังหนอนตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะ ชอบโดดมา
ฮะ อะไรวะ
นี่ครับ เข้าไปแล้ว ทุกคนเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ อาจจะช้าหรือไว ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ